รีวิวเครื่องเล่น CD เทปแล้วก็วิทยุนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ วิทยุถึงคลื่น108 ทุกอย่างเต็มระบบนะครับ เทป CD นะฮะอ่านเร็วนะครับ แผ่นก๊อปแผ่นรอยอ่านมี MAGA BASS นะครับ เป็นยี่ห้อ Sony นะครับ โมเดล CFD-S300 นะครับ ตัวนี้ใช้ไฟ 220 โวลต์บ้านเรา เครื่องสวยนะครับ มีสกรีนทุกที่เลยนะครับ เป็นรุ่นจานบินนะฮะที่ผมเรียกครึ่งลูกจานบินนะครับ ด้านล่างเป็นช่องใส่ถ่านนะ เป็นถ่านเบอร์ D ทั้งหมด 6 ก้อนนี่ไม่ได้ลองให้นะครับ สติกเกอร์ทุกอย่างยังอยู่ มีสายไฟแถมให้ตรงรุ่นนะครับ หัวกลมสายสีขาวตรงรุ่นเลย เครื่องสีขาวสายสีขาวนะครับ ตัวเครื่องก็ใหญ่ประมาณนี้ ใครที่ชอบเสียงแน่นนะ แนะนำตัวนี้นะครับ ทุกอย่างเต็มระบบเลย มี MAGA BASS นะครับ สวยนะครับ เครื่องนี้สีขาว มีรอยบ้างนิดหน่อยตามกาลเวลาสินค้ามือสองโฮดามานะฮะ เริ่มต้นก็เสียบปลั๊กไฟที่แถมให้นะครับ เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลย หูฟังเสียบปกติระบบสตูดิโอนะครับ ปุ่ม power นะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มตั้ง sleep นะฮะได้ 120 นาทีนะครับ ก็คือตั้งปิดเครื่องนะครับ เดี๋ยวทดสอบระบบ CD นะฮะ CD รองรับ Audio Disc นะครับ ตัวนี้ไม่ได้รองรับ MP3 นะครับ เขียนว่า Disc อย่างเดียวนะครับ ตัวนี้จะเป็นฟังก์ชันพวกตั้ง Replace all Random อะไรพวกต่างๆ ตั้งโปรแกรมของ CD นะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นการเลือกดูตัวเลขของ CD นะฮะ กด play นะครับ ว่าอ่านเร็วมากนะครับ ตรงนี้จะเป็นฟังก์ชัน CD วิทยุเทป MAGA BASS on off volume ขึ้นลงนะ ใช้งานได้หมดนะ เต็มระบบนะครับ การย้าย track ย้ายจาก next reverse นี้ก็ได้นะ play pause next reverse stop นะครับ พวกนี้ฟังก์ชันเทป นะฮะ ตัวนี้เลือกดูว่าติดลบเท่าไหร่เดินหน้าถอยหลังนะครับ พวกนี้ตั้งโปรแกรม นะครับ พวก replace all แล้วก็เลือกจากตัวเลขได้นะครับ เลือกจากตัวเลขได้ เลือกจากตัว next reverse ได้นะครับ ตัวนี้นะฮะ ระบบ CD แล้วก็ตัวเลขพวกนี้สามารถเลือกได้ถึง 10 up up แล้วก็ ระบบเทป ระบบวิทยุนะฮะก็สามารถเมมได้ 10 กว่าคลื่นนะครับ อัดจาก CD ลงเทป อัดจากวิทยุลงเทปได้ เดี๋ยวผมทดสอบอัดจาก CD ลงเทปให้ดูนะครับ ใส่ม้วนเข้าไปกด Play บน Record นะครับ เสียงแน่นเสียงดีนะสำหรับคนที่ชอบเบสหนักๆนะฮะ แผ่นเป็นรอยนะต้องขออภัยนะครับ ระบบสเตอริโอแยกซ้ายขวาชัดเจนนะครับ กด stop นะครับ กอขวา แล้วก็เลือกโหมดเทป ตัวนี้โหมดเทปนะ นี่วิทยุนี่ CD นะครับ ลองฟังดู อันนี้ที่อัดจาก CD เมื่อกี้นะครับ ระบบอัดใช้เหมือนกันหมดนะอาจจะวิทยุลงเทปก็กด play บวก record เหมือนกันนะครับ ต่อไประบบเทปนะครับ ผมจะ test แบบเร็วๆหน่อยนะครับเพราะว่าเวลาน้อยนะ
母がとて
นี่ฮะเทปเสียงดีมากนะครับ
も好きなこの曲も
กดซ้ายขวาเต็มระบบเลยนะครับขออนุญาตกดซ้ายนะครับ
会いたいあの人に夢を見ては
เป็นที่ม้วนเทปนะฮะ
涙ぐむ
ม้วนเทปโดนอัดทับนะครับ
私の恋。
รีวิวคร่าวๆก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวระบบวิทยุนะครับต่อไปกดตรงกลางนี้ครับวิทยุนะครับ วิทยุรับได้ทุกคลื่นของบ้านเราจูนคลื่นก็ next reverse ตรงนี้นะครับ TV 3 Channel แล้วก็มา108 เมกะเฮิรตซ์ อันนี้107เมกะเฮิรตซ์เมตร107เมมคลื่นก็กดค้างไว้มันจะกระพริบ นะครับ เมมคลื่นก็กดค้างไว้ กระพริบรอบหนึ่งไปว่าเมมคลื่นแล้วนะ รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะถ้ากดอีกรอบหนึ่งก็จะเป็น AM นะครับ AM ก็ auto ทุกอย่างจะ auto detect เวลาเจอคลื่นจะ detect เองนะครับ
เจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์คนร้ายลอบวางระเบิด
กดอีกรอบหนึ่งก็เป็น FM โอเคนะครับขอจบการรีวิวนะครับขอบคุณครับ